กับลานกางเต็นท์ที่บรรยากาศโคตรดี มีทะเลสาบ มีภูเขาไม่ไกลกรุงเทพน้าแนะนำลานกางเต็นท์ที่นี่เลย Chonburi Mountain พร้อมกับมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ใครที่กำลังตัดสินใจที่จะมาที่นี่ดูคลิปวิดีโอนี้ของน้าได้เลยน้าจะพาไปแนะนำทุกซอกทุกมุมของลานกางเต็นท์รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน พร้อมตัดสินใจมากันได้เลย ไปชมคลิปวิดีโอเต็มกันได้เลยครับ
ก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็อยู่กับน้ายาอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับน้าก็พามาอยู่ด้านหลังนี่เลยนะครับด้านหลังก็คือ Chonburi Mountain Camp นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวน้าพาไปดูนะครับสถานที่ตรงนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าการเข้ามาใช้บริการที่นี่นะครับต้องมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ค่าบริการคนละเท่าไหร่นะครับอันนี้สำหรับวันที่น้ามานี่นะครับก็จะเป็นอัปเดตของวันที่เก้านะครับ สิบเก้า ปีสองพันยี่สิบห้านะครับ เข้าไปดูกันครับ นี่นะครับหลังจากเราเข้ามาแล้วก็จะมาเจอทางเข้าตรงนี้นะครับเข้าไปติดต่อนะครับเช็คอินนะครับตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะในส่วนของ ศูนย์บริการนะครับจุดบริการแล้วก็ตัวร้านสวัสดิการนะครับของที่นี่เนาะก็มีที่ทั้งเช่าพัดลมนะครับเช่าแอร์นะครับแล้วก็มีขนมขายนะครับตรงนี้ นี่ก็เป็นภาพรวมของ บริเวณจุดที่เราเข้ามา ด้านหน้านะครับตรงลานกางเต็นท์นี่นะครับก็ด้านหลังนะนะครับบรรยากาศ อันนี้เป็นลานบนสุดนะครับสามารถกางเต็นท์ได้เช่นกันนะครับด้านบนนี้นะครับ นี่ ด้านหลังก็จะเป็นบ้านพักนะครับ ไปเราก็จะเดินเข้าลานกันนะครับ ครับหลังจากเรา เช็คอินเสร็จนะครับแจ้งความประสงค์เสร็จที่จะเข้ามากางเต็นท์นะครับก็จะมี ลานแยกเป็น ลานดินนะครับ ด้านบนเนาะ ลานหินนะครับอยู่ด้านล่างนะครับ สำหรับของน้าก็กางอยู่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างติด กับ ทะเลสาบหรือ อ่างเก็บน้ำนะครับบ่อเก็บน้ำนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นบ้านพักนะครับ นี่นะครับ มีหลากหลายราคานะครับบ้านพัก แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นลานกางเต็นท์นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ เนาะร้านอาหารลงพายเรือพายับได้จากตรงนี้นะครับเนาะแต่ว่าขอให้แจ้งเจ้าของร้านก่อนนะครับต้องใส่เสื้อชูชีพนะครับนี่นะครับ แล้วก็ถ้าใครมีเจ็ตสกีมานะครับก็สามารถ นำมาเล่นได้นะครับที่นี่ ครับก็สำหรับค่าบริการสำหรับลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับก็อยู่ที่คนละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับกางเต็นท์นะครับเนาะแล้วก็ ควร เสาร์อาทิตย์นะครับควร inbox เข้ามานะครับก่อนเนาะก่อนที่จะเข้ามาเพราะว่าลานอาจจะเต็มได้นะครับก็คือมาแจ้งความประสงค์ที่จะเข้ามากางเต็นท์ก่อนนะครับ เนาะไปเดี๋ยวเราไปเดินดูจุดอื่นๆกันนะครับ ไปนะครับก็ แจ้งความประสงค์เข้ามาก่อนเนาะว่าจะต้องการกางเต็นท์ต้องการบ้านพักหรือ ใดๆนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่ลานจะเต็มนะครับในส่วน นี้เนาะก็แต่ถ้าวันธรรมดาก็ลานอาจจะโล่งหน่อยสำหรับใครที่ชอบเอ่อความเงียบสงบนะครับก็แนะนำให้มาวันธรรมดาที่ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะครับลานก็จะโล่งๆนะครับ ก็สำหรับลานกางเต็นท์ที่นี่ครับลมค่อนข้างแรงนะครับในช่วง ฤดูมรสุมนะครับเนาะลมค่อนข้างแรงก็เตรียมสมอเตรียมอุปกรณ์มาให้ดีนะครับเนาะ แล้วก็ดินที่ปักสมอนะครับก็ค่อนข้างจะเป็นดินหินปนทรายนะครับจะปักสมอไม่ค่อยอยู่นะครับเตรียมสมอนี้ก็จะเป็นในส่วนเดี๋ยวน่าจะพาไป ห้องน้ำนะครับนี่ก็จะเป็นทางเดินมาห้องน้ำครับ บรรยากาศก็จะสไตล์ญี่ปุ่นนะครับไปเราไปดูห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำชักโครกนะครับมีเราห้องน้ำชายก็จะมีจำนวนเพียงพอนะครับเยอะอยู่ ห้องน้ำก็สะอาดนะครับ มาดูห้องอาบน้ำกันบ้างนะครับ ในส่วนห้องอาบน้ำก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ห้องอาบน้ำก็จะมีทั้งห้องที่ทำมีเครื่องทำน้ำอุ่นและไม่ไม่มีนะครับก็ต้องเลือกดูนะครับ อย่างห้องนี้ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น ส่วนด้านหลังห้องน้ำนะครับก็จะเป็นโถฉี่นะครับสำหรับห้องน้ำชาย นี่แล้วก็จะกั้น ด้วยไม้ไผ่นะครับ ร่มรื่นครับสไตล์ญี่ปุ่น แล้วก็ซึ่งอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นส่วนของลานจอดแคมป์คาร์นะครับนี่ ก็แต่ก็สามารถกางเต็นท์ได้นะครับแต่ก็ต้องจองเข้ามาก่อนแล้วก็ มีในส่วนของบ้านพักนะครับที่อยู่ติดริมเขานะครับ นี่ก็จะมีบ้านพักอีก ห้าหลังนะครับ อ่าห้าหลังนะครับก็จองเข้ามาก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณทางเดินนะครับที่จะมาเข้าห้องน้ำนะครับแล้วก็เป็นลานกางเต็นท์ด้านบนนะครับซึ่งเป็นลานที่เป็นลานสนามหญ้านะครับเนาะใครสนใจก็ขึ้นมากางบนนี้ได้นะครับที่ ชอบความเงียบสงบไม่ชอบติดริมน้ำนะครับก็โซนนี้ก็สวยนะครับ นี่นะครับโซนด้านนี้ก็เป็นสวนหย่อมนะครับแต่ก็เข้ากางเต็นท์ได้เช่นกันนะครับ นี่ ก็มีบ้านพักนะครับเป็นทรง กระโจมให้นะครับนี่ ติดแอร์นะ หนึ่งห้องสองคนนะครับสบายๆครับ ที่นี่ก็มีหมูกระทะนะครับจำหน่ายอันนี้ก็เดินมาจนรอบแล้วนะครับ หวังว่าครับสำหรับลานกางเต็นท์ที่นี่เนาะ Chonburi Mountain Camp นะครับก็เป็นอีกลานหนึ่งนะครับที่เป็นโอโซนสำหรับเมือง Chonburi นะครับไม่ Chonburi ไม่ได้มีดีแค่ทะเลนะครับก็มี ภูเขามีอ่างเก็บน้ำมีวิวสวยๆมีบรรยากาศดีๆนะครับให้เราได้มาสัมผัสกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะก็ ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่อยากมาแคมปิ้งชลบุรีนะครับใกล้กรุงเทพนะครับไม่ไกลมากหรือก็ในตัวชลบุรีนะครับใครที่ไม่อยากไปทะเลละอยากมาสัมผัสอากาศเขานะครับ ทะเลสาบนะครับโอโซนนะครับของเมืองชลบุรีก็เชิญมาได้นะครับหรือ Chonburi Mountain Camp นะครับ เนาะแล้วก็ในส่วนอื่นๆนะครับที่จะ ต้องรู้ที่นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับส่วนใหญ่คนจะเต็มคนจะเยอะในวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็จองเข้ามาก่อนศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ควรจองเข้ามานะครับแล้วก็ มี ในส่วนของที่นี่ลมแรงนะครับ เป็นช่องผ่านของลมนะครับ เป็นภูเขาสองลูก แล้วก็ล่องผ่านลมพัดที่นี่ โดยตรงถ้ามีพายุหรือมีลมเข้านะครับ ค่อนข้างจะรุนแรงให้เตรียมอุปกรณ์มาให้พร้อม เตรียมสมอตัวยาวๆ เตรียมเชือก เตรียม tarp อะไรมาให้ดีนะครับ แล้วก็ ในส่วนของดินปักสมอนะครับ มันไม่ค่อยจะดูสมอเท่าไหร่นะครับ ก็ควรเตรียมสมอที่ยาวๆมานะครับ มีโอกาสที่สมอถอนได้นะครับ แล้วก็ในส่วนอื่นนะครับลานกางเต็นท์ที่นี่ลานด้านล่างนะครับ เป็นจุดรับน้ำนะครับ ให้สังเกตให้ดีๆนะครับ ว่าตรงไหนที่น้ำจะไหลเข้าใต้พื้นเต็นท์นะครับ ให้หลีกเลี่ยงเนาะแล้วก็ เลือกกางตรงที่เป็นเนินนะครับ อันนี้สำหรับในช่วงฝนนี้เนาะส่วนช่วงหนาวหรือช่วงแล้งอื่นๆ ไม่มีปัญหากางตรงไหนก็ได้นะครับ ส่วนนี้ส่วนนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นลานใต้ร่มไม้นะครับ ก็จะร่ม นะครับ แต่ก็เลือกดูใครจะกางใต้ร่มไม้ก็เลือกดูกิ่งไม้ให้ดีอย่ากางใต้ ร่มไม้ที่มีกิ่งแห้งกิ่งที่พร้อมจะหักหล่นลงมานะครับเพราะลมแรงมีโอกาสที่กิ่งไม้จะหล่นลงมาได้นะครับสำหรับ ที่นี่เนาะก็อัตราค่าบริการก็คนละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเนาะแล้วก็อื่นๆก็มีพัดลมให้เช่านะครับ มีแอร์ให้เช่านะครับ มีไฟฟ้าให้ใช้มี Wi-Fi ให้นะครับ ก็ถือว่าห้องน้ำก็สะอาดนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ แล้วก็มีบ้านพักเป็นกระโจมนะครับ ให้แล้วก็มีเป็น บ้าน อ่าคล้ายๆรีสอร์ทนะครับ อีกห้าหลังนะครับ แล้วก็มีกระโจมอีกประมาณเกือบสิบหลังนะครับ ก็สนใจก็ ไม่ต้องเตรียมเต็นท์ไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์มาก็เข้าอยู่ได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวส่วนราคาเดี๋ยวนะแจ้งอีกทีนึงนะครับในว่าบ้านในแต่ละรูปแบบนะครับ ราคาเป็นยังไงเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ มี นาจะพาไปอัปเดตที่ไหนอีก หรือจะพาไปใช้ชีวิตกลางแจ้งแบบไหนนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ